ที่ศรัทธาลุกแล้วก้าวไปข้างหน้าเพื่อคว้าชัยสวัสดีครับ ผมวีรบุรุษ กองขยะตัวจริงเสียงจริงครับวิชัย อินทร์เลิศสวัสดีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผม ตั้งเป้าหมายไว้ว่าพอเข้ามาอยู่นี้ครั้งแรกของ The Success 6ผมเห็นคนมากมายเลย แต่ผมคิดว่าผมอยากจะมายืนบนเวที แต่ผมยังไม่รู้ว่าตำแหน่งเป็นตำแหน่งอะไรเลยเราต้องคิดอย่างนี้เราถึงสำเร็จครับ คำว่าโอกาส มันมีอยู่สองอย่างคิดได้คำว่าโอกาสนะครับ วันนี้คำว่าโอกาสเนี่ยมันก็จะเป็นวิกฤตในทีเพราะโอกาสมันเหมือนไอติมไง ถ้าไม่กินก็ละลาย แต่ถ้ากินไปมันก็สำเร็จไง วันนี้เลยครับมีคนอยู่สองอย่างที่จะสำเร็จไม่สำเร็จใครมาแบบโอกาสยกมือครับ ปรบมือให้โอกาสนะครับ ใครมาแบบวิกฤตครับ ผมมาแบบวิกฤตแกโคตรจนเลยครับ มีหนี้อยู่ธ.ก.ส.อยู่ 5-6 แสนบาทโคตรจนใครมาแบบนี้ยกมือ เพราะวิกฤตมันสู้แบบหลังชนฝาไงสู้ไม่ถอยโอเคไหม สู้แบบไม่กลัว นี่คือสำเร็จแน่นอนนี่คือคำว่าโอกาสครับ วันนี้ผมเองเนี่ยวีรบุรุษกองขยะสิ่งที่ผมเจอในที่สุดในชีวิตคือเก็บขยะ ดัง มีแฟนเป็นครู ปรบมือสุดใจคงนาครับกินอยู่ตรงไหนไม่รู้หายไปแล้ว คนเก็บขยะอยู่ มีแฟนเป็นครูเจ็บปวดไหม สวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะแต่คนเก็บขยะหลบเลยจะไปเอาทำไมจะไปเอาทำไมไม่มีหัวนอนปลายเท้าคิดอย่างนี้เจ็บปวดมาก เขาเห็นว่าเราเป็นเงาะถอดรูปก็คือสันทองไงใน Successmore วันนี้เลยดูสิชีวิตบ้านนอกอะเห็นไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีให้ดูแล้วมีแต่ควายเหล็กแล้วมีไหมแบบนี้ผมคนไหน วงกลมรู้แล้วไม่รู้ก็บอกว่าวงกลมอยู่จริงไม่จริง วันนี้นะครับ ผมเข้ามาในธุรกิจนี้เนี่ย ก่อนที่จะมาเข้าในธุรกิจนี้เก็บขยะอยู่ไปมาไปมาเนี่ยหนีหมดแล้วผมเซ็งมากเลยเหมือนกับคนวันนี้มาแบบเซ็งๆมีไหม ไม่อยากสำเร็จมาแบบเซ็งๆใช่ไหม ถ้ามาแบบเซ็งๆก็ได้ไกลไปแบบเซ็งๆอ่ะแต่ถ้ามาแบบเก็บข้อมูลมันก็สำเร็จจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีบุคคลท่านหนึ่งครับ ดูสภาพเก็บขยะ พี่ครับขวดโล7 บาทครับพี่แตงโมลูก30ครับ3 ลูก 20ก็มีพี่ซื้อไหมครับแดงทุกลูกครับ ถ้าไม่แดงก็เรียงครับอยู่อย่างนี้ครับเป็นเวลา2 ปีชีวิตไม่รู้ว่าติดคุกครับ ดูครับติดคุกไหม บางคนนั่งเหม่อลอยอย่างนี้เมื่อไหร่จะมีตังค์ที่พี่ว่าผมสิ้นหวัง คิดอย่างนี้เลยครับเพราะชีวิตที่มันเจ็บปวดมากคืออายุแค่นี้40 กว่าแล้วคงไม่ไหวแล้วล่ะเก็บขยะขายดีกว่าไม่ต้องเป็นลูกน้องใครโอเคไหม แต่ฟ้ามีจริงครับคนเราเนี่ยแปลกนะ คนจนตายไปก็เรียกว่าสิ้นเวร แต่คนรวยตายไปก็เรียกหมดบุญ ถ้าสิ้นเวรแล้วหมดบุญเนี่ย วันนี้คนที่เปิดโอกาสให้ผมมาแสดงว่าผมพอมีบุญครับ upline ผมครับตอนนี้เป็น Blue Diamond อุดมโชติทองตกไปเลยนะครับ โทร200 กว่ารอบไม่เอาครับ เพราะเราไม่เข้าใจเลยไม่ทำนึกภาพไหมปรากฏว่าไปที่สาขาพิษณุโลกไปนั่งดูก็เก็บขยะขึ้นไปแล้วนั่งเขาก็เหม็น มีคนอยู่หนึ่งพูดอยู่บนเวทีเลย พูดแผน Lean Start หล่อๆดำๆหน่อยคนภาคใต้ นึกในใจขึ้นมาทำไมเขายืนบนเวทีเขาได้เดือนเท่าไหร่ เรานึกแค่นั้นแล้วพอไปนั่งปุ๊บนึกแล้วอยากจะอยู่บนเวทีโอเคไหมคนคนนั้นคุณสว่างผมไปเลยครับ ผมเห็นโมเดลตรงนี้ครับ โมเดลว่าวันนี้ Successmore เนี่ยคุณหมอก็ทำให้เราเป็นเซเว่นเลยครับ Shoes and Shop ทั่วประเทศครับ สินค้าก็ตอบโจทย์แผนก็ดีจนนะผมมาพัฒนาตัวเองได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว เป็น diamond ขนาดนี้ก็ดีแล้วพัฒนาได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว แผนจ่ายเงินง่ายเร็วแรง เดือนละ300,000มีอะไรบ้าง แผนจ่ายเงินง่ายแต่กฎเหล็กสองข้อคือค่านิยม ต้องช่วยเหลือคนอย่าขายตัดราคาอย่าแย่งสายงานผมยึดหลักข้อเหล็กเลยถ้าใครทำผมแช่งจุดปุ๊บ เพราะผมต้องการให้ธุรกิจอยู่ยาวนึกในใจเลยนะครับแล้วก็สำคัญเลยวันนี้ครับบริษัทหมอเปิดสาขาเพิ่มทุกตลอดเลยผมเข้าใจตรงนี้จาก upline เล่าวันนี้สาขากำแพงที่ผ่านมาวันที่6คนเกือบพันคนครับจาก Restart ครับ แล้วสังคมผมชอบที่สุดตรงนี้เลยที่ผมโดนเลยผมโดน ทำจนตลอดชีวิตเลยจนกว่าจะเป็น Royal Diamond เลย นี่ครับ คนแรกที่ผมเห็นนะครับคุณสว่างครับผมเลยครับ ไปนั่งอยู่เขาก็เป็นหน้าเรา คนข้างบนเวทีก็บอกจะเป็น diamond เราก็ตะโกนจะเป็น diamond จะเป็น diamond ผมก็หาว่าเราบ้าก็หยิกอยู่ว่าตรงนี้จึงเจ็บอยู่เลยมันเป็น diamond ไปแล้ว เล่น 100% ครับลงภาคสนาม นะครับ ลงภาคสนามเข้าฟังก์ชัน เข้าระบบนะครับเข้างานวาย งานวายเนี่ยผมชอบมากเลย เฮ้ย ผมว่าคนนี้ใช่เลยอาจารย์ตลอดชีวิตแน่นอนเลยอาจารย์นพกิจ เข้างานวายโดเลยจากพิษณุโลกขึ้นไปบนเวทีตลอดเวลาเลยอาจารย์ก็บอกหยุดได้แล้วอย่าขึ้นมาเลยมึงบ้าจริงๆโอเคไหมเฮ้ยกูอยู่ไม่ไหวแล้วเว้ย สู้ไหม โคตรจนเลยโคตรจน โอเคไหม วันนี้มีคนใหม่ไหม ขอหนึ่งคน มันจะทำแค่10 เป็น คนเดียว คนเดียวเท่านั้น โอเคครับคนเดียวครับ โอเคไหม มันต้องเล่น100%ปรบมือสามครั้งแล้ว ในเมื่อขึ้นมาแล้วแจกหมดสามใบเลย มันต้องใจครับ มันถึงจะสำเร็จปรบมือ ใช่ครับถูกต้อง มันต้องแก้เองมันต้องสู้โอเคไหม ผมเลยตัดสินใจสำเร็จยังไงผมให้ไปสามใบยังไงผมก็เป็นปูไดมอนด์ งานพื้นฐานลงประจำงานกำแพงเพชรประชุมครั้งละ200 คนวันอังคาร มันไม่เป็นบูไดมอนด์มันรู้ไป ดูอุตรดิตถ์ มาเป็นบัส วันนี้เลยนะครับพอตั้งเป้าหมายเดือนแรกวันแรกเป็นบอลเลยครับ 7,000 กว่าบาท3 เดือนเป็นเลยครับแพลทินัมเลย พอ4 เดือน 5 เดือนเป็น ruby เลย พอหลังจากนั้น11 เดือนเป็น diamond เลย มันอยู่ไม่ไหวแล้วมันเจ็บปวดต้องดูถูกกูโอเคโอเคเลยใช่ไหมสู้เต็มเลย จากคนเก็บขยะ มาเปลี่ยนเป็นบ้านกันแล้ว วันนี้เลยเนี่ยทีมงานมากมายจะประสบความสำเร็จและคนอีกหลายผู้ทั่วไปก็จะประสบความสำเร็จเพราะเรานี่เราคือพันธกิจที่ช่วยเหลือคนที่สำเร็จไม่รู้ว่าสายไหนฟังเราสำเร็จทุกคน ไปเที่ยวมาลดีฟ จากโอกาสไม่เคยเที่ยวเลยไปเที่ยวมาลดีฟ ไปเครื่องบิน โอ้โหเที่ยวแตกเลย แล้วก็ไปมารีนาออฟเดอะซีสุดยอดมากไปกินแพะโอ้เที่ย แพะมันนุ่มจริงๆแต่เราไม่สะบัดมันไม่เหมือนกับหมูที่บ้านเรา โอ้ นะครับสุดยอดนะครับนี่คือบรรยากาศ วันนี้ต้องคิดใหม่ถ้าใครยังไม่ทำ Successmore ยุคนี้พศนี้ ธุรกิจ Successmore กู้ชาติครับ แล้วต่อไปจะดังไปทั่วโลกครับผมเป็นหมอดูทายเรียบร้อยต่อไป Successmore ดังทั่วโลกแน่นอน พศนี้ คนเราจะทำอะไรก็ต้องมีสมาธิ อย่ามองข้างนอกต้องมองภายในว่าเขานิ่งขนาดไหน น้ำนิ่งต้องไหลลึก อย่าตัดสินใจคนด้วยกริยาท่าทางจงตัดสินใจ คนด้วยความดีเถิด ไม่ต้องกลัวครับต้องมีสติ แต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เลยคนที่ไปเปิดสาขาไปโลกบุกเบิกเนี่ย จากวันนั้นสู่วันนี้เนี่ยผมประทับใจท่านก็ไม่รู้จักเราเราก็ไม่รู้จักท่านแต่วันนี้โดนมาอยู่ด้วยกัน จงส่งผลให้ท่านไปอยู่ ชาวไดมอนด์ ขอพลังเสียงปรบมือกับคุณสว่างคุณสันตินะมูลนะ บุคคลสองท่านที่ไม่เอ่ยไม่ได้เลยคือ คนที่จะสำเร็จเป็น CEO เนี่ยจะเท่าเท่ากัน เชื่อไหม จะเดินเหินจนเร็วมากจะวิ่งจะเดินเหินเร็วมากเลยแล้วจะเท่าเท่ากัน คนแรกต้องขอบคุณเลยอาจารย์นพกิจครับ CEO นพกิจไล่ไปทีครับ ประธานบริษัทครับนายแพทย์ธีรเกียรติวัฒน์ครับผมเลยนะครับ วันนี้ท่านเป็นพ่อแม่ของ Successmore จริงๆแล้วผมเป็นลูก ในเมื่อพ่อทำยังไงผมเป็นลูกจะทำอย่างนั้นพวกเราเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหม ถ้าเห็นด้วยได้ ได้ ได้ เดี๋ยวไม่ทำวันนี้ยังไม่ว่างหรอกเดี๋ยวไม่ทำงานต่างๆยังมากล้น เดี๋ยวไม่ทำเป็นข้ออ้างของใครบางคน ถ้า อับจนเพราะคำเดียวเดี๋ยวค่อยทำสวัสดีครับ